สวัสดีนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้เพื่อนอยู่กับสวนทุเรียนหนึ่งร้อยต้นของผมนะครับห้าไร่นี่เพื่อนดูบรรยากาศ พอดีวันนี้แดดไม่ค่อยมีละทุเรียนก็ไม่ค่อยสวยเนาะสักประมาณสักห้า สี่ห้าโมงแล้วนะครับนี่ทุเรียนหลับนะครับแต่หลับแล้วเป็นแบบนี้เพื่อนๆดูนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดู เดี๋ยวผมยืนให้ดูนะครับทุเรียนอายุเก้าเดือนย่างเข้าเดือนที่สิบ สักครู่นะครับตั้งกล้องนิดนึงวันนี้ผมจะมาพูดเรื่องยาป้องกันแมลงเนาะนะครับหลายๆคนมักจะถามและทักเข้ามานะครับปลูกทุเรียนไม่ได้ผลนะครับคำว่าไม่ได้ผลหมายถึงปลูกทุเรียนเสร็จแล้วก็หลังปลูกเนี่ยไม่งาม สามสี่ เดือน ห้าหก เดือนเนี่ยมันโทรมลงอย่างรวดเร็วเนาะนะครับแล้วก็มักจะพ่นยาป้องกันแมลงไม่ได้ผลนะครับโดนแมลงทำลายอย่างรุนแรงเรียกได้ว่าเจนอยู่เจนไปแบบเนี้ยหลายหลายคนนะครับผมก็จะบอกถึงสิ่งที่ผม ออยากจะสื่อไปนะครับผมมีตัวยาจำหน่ายอยู่แต่ตัวยาเนี่ยเป็นตัวแทนของความรู้ความเข้าใจซึ่งในโพสต์เนี่ยถ้าเพื่อนๆได้ยินชื่อยาหรือสิ่งที่ผมโฆษณาไปแต่ว่าไม่อยากจะใช้ของผมนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆดูเนื้อหาคลิปนี้แล้วทำความเข้าใจได้ดีจัดยาเองเป็นได้เลยนะครับอ่ะ เดี๋ยวดูการเติบโตก่อนนะครับแล้วผมจะแนะนำว่าเวลาที่ผมแนะนำให้ทุกคน หรือคนที่ทักมาถามเรื่องทุเรียนเสียหายทุเรียนปลูกแล้วไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยไปแก้ไขเนี่ยผมแนะนำอะไรไปบ้างนะครับโดยส่วนใหญ่ก็จะแนะนำให้ใช้ธาตุอาหารที่กระตุ้นการแตกใบนะครับ เมื่อใบแตกออกมาก็แนะนำเรื่องยาป้องกันแมลงป้องกันแมลงไว้ให้ได้เพื่อทำชั้นใบนะครับทุเรียนถ้าต้องการให้เจริญเติบโตได้ดีนะครับหลักการสำคัญหลักเดียวเลยที่ผมทำอยู่เสมอมาคือเรื่องของชั้นใบเนาะให้ทุเรียนสร้างชั้นใบให้ได้สามชั้นใบหนึ่งใบสองใบสามใบสี่แตกออกมาใบหนึ่งร่วงปล่อยทั้งทั้ง ทั้งแปลงเนี่ยทั้งต้นเนี่ยวนเวียนอยู่แบบนี้ตัวอย่างคือต้นนี้เพื่อนดูนะครับ มีใบแก่ใบเพสลัดใบปีรวมกันอยู่ในต้นเดียวเพื่อนดูการเติบโตทุเรียนอายุเก้าเดือนย่างเข้าสิบเดือนเห็นไหมนะครับแบบนี้นะครับพ่นยาป้องกันแมลงบางๆแมลงก็ไม่รบกวนนะครับเพราะว่าเยื่อใยเขาแข็งแรงเพื่อนๆเดี๋ยวพาเข้าไปดู เดี๋ยวเดี๋ยวเราเข้าไปดูใบกันเนาะเพื่อนจะเห็นว่าใบสะอาดมากเอ่อสองอาทิตย์แล้วไม่ได้พ่นยานะครับนี่ก็จะเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยว ปกติผมจะพ่นยาวันอาทิตย์วันนี้เป็นวันเสาร์ของอาทิตย์ที่สองแล้วนะครับทีมงานยังไม่ได้มาพ่นเลยเพราะว่าติดฝนตลอดนะครับปกติก็จะพ่นอาทิตย์ละครั้งนะครับส่วนใหญ่สำหรับยาป้องกันป้องกันแมลง แต่ว่าถ้า สักครู่นะเพื่อนนะผมขอปรับกล้องนี้ ปกติก็จะพ่นอาทิตย์ละครั้งนะครับแต่ถ้าช่วงไหน ไม่ว่างมีงานระบบน้ำอะไรเงี้ยเราก็ข้ามไปได้นะครับไม่ไม่มีประเด็นนะเพื่อนดู ใบ ทุเรียนผม มีธาตุอาหารทางใบนะครับจำหน่ายอยู่นะครับมียาป้องกันแมลงจำหน่ายอยู่หนึ่งชุด หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้า บาทนะครับมีธาตุอาหารหนึ่งชุดสามตัวนะครับเจ็ดร้อยบาทนะครับ ทางใบผมใช้อยู่อยู่เท่านี้ทางดินก็ปุ๋ยเหมือนที่เคยบอกไปแล้วนะครับนี่ ดูนะครับสามชั้นใบสามชั้นใบคืออะไรบ้างข้างในเนี่ยใบชุดแรกนะครับข้างในเนี่ยข้างในต้นเนี่ย ใบแก่ๆเนี่ยใบชุดที่สองก็คือนี่เพสลัดพวกนี้ นะครับชุดที่สามก็คือใบปีนี่นะครับนี่ เนี่ยมันจะคละคละกันไปแบบนี้นะครับใบสามชุดถ้าใครทำทุเรียนให้มีชั้นใบสามชุดอย่างนี้ได้นะเพื่อถอยตัวมาปุ๊บ เห็นไหมมีร่องรอยของหนอนแต่ความเสียหายน้อยนะครับ เนี่ยเห็นไหมการเติบโตอย่าถามนะครับเมื่อกี้ยืนให้ดูแล้วเนาะอ่ะเดี๋ยวเราดูต้นต่อไปนะครับ ใครสนใจยาป้องกันแมลงก็ทักมาสอบถามได้นะครับยาป้องกันแมลงทำไมถึงต้องต้องขายแพง หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้า บาทคือมันมีทั้งหมดสี่ตัวใช้วนกันเลยหนึ่งบวกสองแล้วก็สาม สี่ ใช้อยู่เท่านี้เลยนะครับทั้งปีทั้งชาติผมไม่เคยเปลี่ยนยาป้องกันแมลงเลยนะครับผมมีตั้งคำถามไว้เล่นๆนะครับว่าถ้ายาป้องกันแมลงที่เราใช้ได้ผลดีอ่ะทำไมเราต้องเปลี่ยนกลุ่มยาไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาบางคนลูกค้าบางคนทักมาสอบถามผมนะครับหมายถึงว่าเขาปลูกทุเรียนไม่ค่อยได้ผลเนี่ย เขามักจะ ถ่ายผมก็จะต้องบอกว่า ส่งรูปทุเรียนมาดูเสร็จแล้วก็ส่งรูปยาทุเรียนมาดูโหบางคนยาเยอะมากนะครับก็คือเปลี่ยนไปเรื่อยหมายถึงว่าเปลี่ยนตัวนี้ก็ไม่ได้ผลเปลี่ยนตัวนู้นก็ไม่ได้ผลนะครับ เพราะว่าคุณจัดยายังไม่แม่นยำนะครับหนึ่ง จัดยายังไม่แม่นยำสองคุณทำรอบใบทุเรียนไม่ได้นะครับ อ่ะ ทุเรียนอายุเก้าเดือนเข้าสิบเดือนตัวนี้ก็ก็เล็กกว่าเมื่อกี้หน่อยหนึ่งนะครับ แต่ก็เหมือนเดิมนะครับใบสมบูรณ์ อ่ะนะครับเดี๋ยวเราเดินดูกันนะครับผมจะพาไปดู โดยรวมกันสภาพโดยรวมกันนะครับ นอกจากยาป้องกันแมลงที่แม่นยำแล้วเนี่ยจังหวะชั้นใบทุเรียนมีความสำคัญมากนะครับในต้นที่ชั้นใบดีๆนะครับ จะแข็งแรงทนทานต่อการทำลายของแมลงมากกว่าต้นที่ชั้นใบน้อย นะครับ คล้ายๆกับเดี๋ยวผมยกตัวอย่าง ให้เพื่อนได้ดูนะครับให้เพื่อนได้ฟัง เพื่อนดูตัวนี้นะ อายุ เก้า ตีไปสิบเดือนนะเก้าย่างย่างเข้าสิบเดือนแต่ต้นมันโตก็สักครู่นะครับ ไอ้นี่ก็ ก็แก๊กเลยกัน เดี๋ยวต้องซื้อใหม่อีกแล้วอ่ะโอเค เพื่อคอยดูนะครับ เอ๊บอ่าดูนะครับอายุ ไซส์ใหญ่มากนะครับ ดูตัวนี้นะแล้วเดี๋ยวผมจะพูดเรื่อง เทคนิคการพ่นยาป้องกันแมลงที่ยังไงก็ได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ให้ดูให้ฟังนะครับ อ่ะเพื่อดูนะครับ ทุเรียนอายุเก้าเดือนย่างเข้าเดือนที่สิบเห็นปะ เนี่ยบอกอพอทำคลิปให้ดูหลายๆคนก็บอกไม่เชื่อเนาะแต่ถ้าใครเป็นแฟนช่อง YouTube ต้นสมภพเนี่ยคุณจะเห็นต้นนี้แปลงนี้ตั้งแต่เริ่มปลูกเลย นะครับอ่ะทีนี้ เทคนิคนอกนอกเทคนิคในการพ่นยาป้องกันแมลงให้ได้ผลดีเนี่ยนอกจากจัดยาป้องกันแมลงให้แม่นยำแล้วซึ่งผมมีจำหน่ายทั้งยาและธาตุอาหารนะครับอ่ะข้ามเรื่องการ ขายไปก่อนนะครับเทคนิคที่จะทำให้เราพ่นยาป้องกันแมลงได้ดีคือเราต้องรู้ว่า ทุเรียนเนี่ยเป็นธรรมเป็นเรื่องของธรรมชาตินะครับเป็นสิ่งธรรมชาติเช่นผมจะยกตัวอย่างให้ฟังนะครับเช่นมนุษย์หรือคนเราเนี่ยมีคนสองคนนิ้วชี้นะครับ คนที่หนึ่งนิ้วกลางคนที่สองนิ้วชี้เนี่ยเป็นคนที่แข็งแรงร่างกายกำยำนะครับอันนี้คนอ่อนแอนะครับ เมื่อสมมติป่วยนะครับครั่นเนื้อครั่นตัวจะเป็นหวัดต้องการรักษาตัวหรือไอจามอะไรเบื้องต้นเนาะจะจะจะรักษาตัวเองคนแข็งแรงเนี่ยกินยาพาราสองเม็ด ติดกันสองวันหายแล้วนะครับแต่คนอ่อนแอเนี่ยนะครับพอเป็นปั๊บกินยาพาราไม่หายเป็นหนักเข้าไปอีกนะครับ จากยาพาราเสร็จปั๊บก็ต้องไปหาเภสัชหาเภสัชเอายามากินหายไหมไม่หายก็ต้องไปโรงพยาบาลนะครับเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นนะครับคนสองคนเนี่ยโดนโรคชนิดเดียวกันอยู่ในสภาพแวดล้อมเดียวกันแต่พื้นฐานของตัวเองก็คือคนที่นิ้วชี้เนี่ยเขาแข็งแรงฝ่าเขากินยาพารานิดเดียวหายแล้วนะครับแต่คนที่อยู่นิ้วกลางเนี่ย เขาเป็นคนที่อ่อนแอนะครับ เวลาเป็นก็จะเป็นมากฝ่าด้วยโรคชนิดเดียวกันเหมือนกันนะครับใน การพ่นยาป้องกันแมลงเนี่ยถ้าอยู่ในพื้นที่เดียวกันนะครับแปลงไหนทำชั้นใบได้ดีใบหนาเหมือนต้นเนี้ยนะครับเพื่อน แตกใบมาไม่พ่นยาสักรอบสองรอบแมลงมากินมันก็ทำลายได้ไม่ไม่รุนแรงเท่าไหร่เพราะว่าเยื่อใยเขาแข็งแรงใบเขาหนานะครับเขามีภูมิต้านทานเหมือนกับคนที่ผมยกตัวอย่างให้ดูแต่ในทางกลับกันนะครับถ้าสมมติเราปลูกทุเรียนร้อยต้นอยู่แปลงข้างๆกันเนี่ยอยู่ในพื้นที่เดียวกันเลยนะ ต้นอ่อนแอแต่ออกมาใบเล็กๆเรียวๆครัวเก่าน้อยนะครับเวลาที่แมลงมาเขาก็ต้องเลือกกินอะไรที่ทำลายได้ง่ายฝ่าเพราะชื่อของแมลงก็ชื่ออะไรครับแมลงศัตรูพืชหน้าที่เขาคือทำลายพืชพันธุ์นะครับเวลาที่เขาจะกินเนี่ยไม่ใช่อยู่ดีๆกินแล้วก็ขยายพันธุ์เลยไม่ใช่อย่างนั้นมันจะเป็นลักษณะว่า มากินก่อนนะครับเหมาะสมหรือเปล่าถ้าเหมาะสมถึงเข้าสู่ฤดูเข้าสู่ในช่วงของการเพาะพันธุ์ขยายพันธุ์เนี่ยตรงนี้จะจะทำให้พืชเราเสียหายเยอะนั่นคือเข้าสู่เข้าสู่ช่วงของการระบาดแต่ถ้าสมมติแมลงมากินกินเสร็จแล้วเอ้ยมียาป้องกันแมลงนะหรือเยื่อใยมันแข็งแรงเขาก็ไปหาที่อื่นต่อที่มันง่ายต่อการขยายพันธุ์ พืชพันธุ์ของเราก็จะเสียหายน้อยนะครับเพราะฉะนั้นเทคนิคการพ่นยาป้องกันแมลงเนี่ยคือ เราทำสภาพแวดล้อมเราไม่ให้เหมาะกับการขยายพันธุ์ของแมลงอันนี้คือหัวใจหลักนะครับที่ผมใช้มาโดยตลอดเลยนะครับ แปลงทุเรียนผมจึงใช้ยาน้อยนะครับเนี่ย อะบาเมกติน สองรอบที่แล้วอะบาเมกตินติดๆกันเลยสองรอบนะครับบางๆยาที่หลายๆคนบอกโอ้พี่ยาอะไรอ่ะใช้ได้ผลไหมนู่นนี่นั่นนะครับ ผมใช้ยาบางๆเบาๆเลยไม่มีปัญหานะครับ อ่ะ ผมกลับไปที่รถมีลูกชายมาด้วยนะครับนั่งอยู่ที่รถ ผมใช้ยาบางๆเบาๆยา ในชุดก็มีทั้งยาหนักยาแรงนะยาหนักเราก็จะใช้แค่ครั้งเดียวนะครับที่เหลือก็จะเป็นยาเบาๆเนาะนี่เพื่อนดูชั้นใบผมนะครับทุเรียนอายุอ่า เก้าเดือนย่างเข้าเดือนที่สิบนี่เห็นไหมร้อยต้นการแตกก็อย่างเงี้ยนะครับแบบนี้ก็สม่ำเสมอและโตดีนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆคงเข้าใจเนาะนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรามองปรากฏการณ์ที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยเพื่อนๆคงมองออกไปแล้วนะว่า ทำไมหลายๆคนถึงพ่นยาป้องกันแมลงเท่าไหร่ก็ไม่ได้ผลทั้งที่ ถ้าเรารูปใบเนี่ย ไปส่งในโซเชียลอ่ะก็จะมีคนมาบอกว่าไอ้ยาที่เราใช้เนี่ยเขาก็ใช้ได้ผลแต่ทำไมเราถึงใช้ไม่ได้ผลสาเหตุเพราะว่าทุเรียนคุณอ่อนแอนะครับ ทุเรียนของแต่ละคนไม่ไม่เหมือนกันบางคนแข็งแรงยาตัวอ่อนๆก็ใช้ได้ผลบางคนทุเรียนอ่อนแอใช้ยาแรงๆแล้วก็ไม่ได้ผลอีกนะครับลักษณะคือแบบนี้เพราะฉะนั้นใครอยากจะ ใช้ยาป้องกันแมลงน้อยๆคุณทำชั้นใบทุเรียนให้ดีให้หนานะครับแล้วยาป้องกันแมลงเนี่ยมันจะค่อยๆน้อยลงเองตามธรรมชาตินะครับอันนี้เป็นเทคนิคที่ผมใช้มาโดยตลอดแล้วก็ต้นทุนต่ำมากๆนะครับแล้วก็เหมาะกับ ทุเรียนในยุคนี้ด้วยที่ ปีหน้านะครับถ้าไม่ได้อยู่ในช่วงของต้นฤดูกาลนะครับอยู่กลางๆฤดูกาลเนี่ยอาจจะต่ำร้อยเนาะนะครับ เราก็แข่งกันที่ต้นทุนนะครับวิธีการที่ต้นสมภพนำเสนอวิธีการที่เราที่ผมฉีดยายาถูกๆแต่อาศัยว่าทำชั้นใบให้ดีนะครับเพื่อลดปริมาณการใช้ยาป้องกันแมลงลงวิธีนี้ผมคิดว่าดีที่สุดในตอนนี้นะครับได้ทั้งประสิทธิภาพและต้นทุนนะครับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ช่องต้นสมภพด้วยนะครับสวัสดีครับ กุ๊กกู้ กุ๊กกู้ เงียบแท้